มากันแล้วนะครับมากันแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับได้ยินเสียงจากเครื่องขยายเสียงนี้ไม่ใส่เสียงอื่นไกลที่ไหนนะครับเป็นเสียงของรายการจันทร์พันดาวโจ้พรึมพรึมนะครับมาพร้อมกับรถตู้พร้อมกับแผ่นป้ายประกาศโฆษณานะครับได้ยินเสียงกันแล้วก็หมายความว่าโอกาสมาเคาะประตูถึงหน้าบันไดบ้านท่านกันแล้วนะครับไม่ต้องตื่นเต้นทำตัวตามสบายตามสบายเพราะว่าทุกคนทีมงานของเราเป็นกันเองกับท่านอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเจ๊หมวยนะครับเจ๊หมวย เขาก็หน้าตาอาจไม่เหวี่ยงไม่เหวี่ยงเจ๊หมวยหน้าตาไม่เหวี่ยงเขาอย่ากลัวอย่ากลัวเขาไม่ได้กินเลือดกินเนื้อท่านนะครับ
จะควรเธอไปที่ใดใครคนอิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนคิดว่านางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจ ของฉันได้ไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า
ฝากเพลงนี้มากับสายลมบอกความระทม ทุกข์แน่นในหัวใจถึงใครคนหนึ่งที่อยู่แดนไกลจำเสียงนี้ได้หรือไม่ ว่าใครเราเคยร้องคลอ
แล้วก็มาเต้นกันทั้งหมดเป็นไหนๆผมก็เออผมจะร้องเพลงคนใต้แล้วก็ไหนๆจะร้องทั้งทีแล้วก็เอาคนใต้พวกของผมมา เต้นกันให้สนุกสนานให้มันรักกันไป เสร็จแล้วผมก็เต้น เฮ้ย
เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยังมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป โอ้โอ้ แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร มีเพียงเธอคนเดียวอย่างนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัวมีเธอที่รักข้างในจิตใจให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ โอ้ เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้โอ้ มากกว่านั้น ยังมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป โอ้ โอ้ แค่เธอกับฉัน โอ้
สวัสดีครับผมยิ่งยงยอดบัวงามครับยินดีกับน้องสาวแล้วก็น้องชายด้วยครับน้องโตกับน้องบวยนะครับซึ่งก็จะ สละโสดทั้งคู่มาอยู่คู่กันด้วยกันซึ่งน้องซีเองก็มาด้วยครับวันนี้น้องซีมาด้วยครับ
ก็
ก็อวยพรให้น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอยู่สองคนต้องเข้าใจซึ่งกันและกันการเป็นครอบครัวเนี่ยมันมันต้องใช้เวลาในการจูนกันมากน้องซี
ครับ
บางทีบางครั้งเนี่ยเราอยู่แล้วมันมันมันเหมือนกับ
ก็
ผู้หญิงก็พูดมากผู้ชายก็บอกเออยอมยอมยอมแต่การยอมเนี่ยคือการกดดัน
อืม
เออ
แล้วถ้าเราไม่พูดวันหนึ่งเราก็จะกดดันก็แยกแตกกันไป
นานมาก นาน
เออ
นะฮะ
มากอวยพรนานมาก
เพราะฉะนั้นขอให้มีความสุขครับ
ยังไม่จบอีก ยังไม่จบอีกก็เรียกว่าก็นะทำ
เป็นคู่ที่เราเห็นกันมาสี่ปีแล้วนะ
เห็นกันมาแล้วก็ทำงานกันไปทำงานกันมาก็สี่กันแล้วนะครับก็ไหนๆก็
ก็
สี่ปี
สี่ก็อ๋อ
อ่า
ทำงานสี่ปีไม่ใช่ทำงานแล้วสี่กัน
อ่า
ไม่ใช่
ก็
เขาเขา
เขา
ก็
รู้ใจให้กัน
ก็สี่แหละ
ก็สี่ก็อย่างน้อยก็ขอให้เรียกว่าออกมา
เขาดูใจให้กัน รักกันอย่างนี้ตลอดไป
ก็พี่บวยก็เป็นคนน่ารัก
ใช่
อ้าว
เออพี่พี่บวย
ยายมาอย่างไงยายโอ้โห
เฮ้ย
จะมายินดี
พี่บวยเป็นคนน่ารักนะฮะพี่โตเป็นคนน่ารักเรียกได้ว่าทุกคนจิตใจดีเราได้มาทำงานร่วมกันเรารักกันเรา
ครับผม อ่า ครับ
เราเกินกว่าเป็นทีมงานเราเราเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยก็ขออวยพร
เราเป็นครอบครัว
ผูกพัน
ความผูกพันนะฮะฝากถึงพี่โตนิดนึงพี่โตนิดนึง
เราเป็นครอบครัว ครับ ฮะ
คือเชื่อว่าเขาคงยังไม่รู้ความหมายของคำว่าเจ้าบ่าวซึ่งกำลังจะเป็นเจ้าบ่าวเนี่ย
อ่า
เจ้าบ่าวแปล
ครับ
คือ
ว่า
เจ้าเนี่ยแปลว่า
ก็คือผู้ยิ่งใหญ่
ผู้ยิ่งใหญ่
ค่ะบ่าวแปลว่า
ครับ
ทาสรับใช้
บ่าวเนี่ยนะฮะ
เออแปลว่าทาสรับใช้
อ๋อเป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่
พอรวมกันแล้วเจ้าบ่าวขอแสดงความยินดีกับพี่โตที่เป็นทาสรับใช้ผู้ยิ่งใหญ่ครับขอโชคดีครับ
ค่ะ
พี่ไฮพี่ไฮพี่ไฮ
พี่ไฮด้วยนะคะคือเราเห็นความรักทั้งสองคนเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่กุ๊กกิ๊กกันแล้วจนมาจนทุกวันเนี้ยก็ยังให้ความสำคัญซึ่งกันและกันเราเห็นการทำงานอยู่ด้วยกันแล้วให้ความรักกันแบบนี้แล้วเราก็อยากมีความรักเหมือนกันนะคะ
พี่ไฮ พี่โตน้ำตาไหล
พี่โตน้ำตาไหลยังไงก็วันนี้ วันนี้เห็นความน่ารักทั้งสองคนและเห็นสองคนรักกันอย่างนี้ก็ขอให้รักกันตลอดไป
ครับ
ครับ
สำหรับตัวพี่สุเองนะคะพี่ขอให้บ่วยแล้วก็โตมีความสุขมากๆกับชีวิตคู่รักรักกันให้มากรู้จักการให้นะคะชีวิตคู่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนถ้าเราไม่รู้จักให้อภัยหรือบางเรื่องเราทำเป็นแบบ
พูดเพียงลองชิม
ไม่ต้องไปอะไร
อืม
เยอะแยะมากมายนะคะก็เราจะอยู่กันยืดๆนะคะ
ช่วงต่อไปเป็นช่วงคนหน้าตาดีมีความสุข ก่อนจะจากฝากจึ๊กจึ๊กจึ๊กด้วยนะครับ
จะมีเพียงสองเราต่อจากนี้ แค่เธอกับฉัน